ชั่งน้ำหนักไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคู่มวยคู่หยุดโลกกับการป้องกันแชมป์โลก 4 สถาบันรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวท 168 ปอนด์ ระหว่างซาอูคาเนโล อัลวาเรสเจ้าของแชมป์โลก 4 สถาบัน WBC WBA WBO IBF รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวท 168 ปอนด์ สถิติการชกชนะ 63 แพ้ 2 เสมอ 2 น็อกเอาท์ 39 ครั้งยอดมวยชาวเม็กซิกัน จะป้องกันแชมป์โลกกับเทเรนซ์ ครอฟอร์ด ยอดมวยชาวอเมริกันเจ้าของสถิติไร้พ่ายชนะ 41 ยังไม่แพ้ใครน็อกเอาท์ 31 อดีตแชมป์โลก 2 รุ่นเจ้าของแชมป์โลก WBA รุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวท 154 ปอนด์ ที่ขยับรุ่นขึ้นมาท้าชิง โดยผลการชั่งน้ำหนัก คาเนโลชั่งได้ 167.5 ปอนด์ ส่วนครอฟอร์ดชั่งได้ 167.5 ปอนด์ โดยเกมการชกจะมีขึ้นในวันที่ 13 กันยายน 2025 ตามเวลาในประเทศสหรัฐอเมริกา หรือตรงกับเช้าวันที่ 14 กันยายนของประเทศไทย